เพราะชีวิตมีความแตกต่าง ริชชี่ พร้อมตอบสนองทุกความต้องการของคุณ บริษัท Richie Place สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัดมหาชน หนึ่งในผู้นำด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทั้งคอนโดมิเนียม บ้านเดี่ยว บ้านทรงอิสระ ทาวน์โฮม และที่อยู่อาศัยแบบครบวงจร บริษัท Richie Place สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัดมหาชน
คราวนี้ในการนำเสนอเมื่อเราวิเคราะห์เมื่อเราคิดแล้วนะครับ มันจะมีการนำเสนอในสมัยเก่ากับสมัยใหม่ สมัยเก่าเนี่ยจะเป็นแบบไหนครับ เน้นอะไรครับ จะเน้นพูดในสิ่งที่ตัวเองมี แต่สมัยใหม่คือพูดในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ จากนั้นเองการพูดในสมัยใหม่นะครับ หรือการนำเสนอขายหรือการสื่อสารอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่บางคนพูดในสิ่งที่ตัวเองมี ยกตัวอย่างเช่น ฟีเจอร์เรามีอะไรบ้าง ฟีเจอร์ในที่นี้เช่นเราเราจะขายคอนโดเรานะเราจะพูดถึงคุณสมบัติของเราก่อน นี่คือสิ่งที่ตัวเองมี ซึ่งจะสอนตัวหนึ่งคือการพูดแบบนี้เขาเรียกว่าการไม่ connect กับผู้ซื้อ หรือการไม่ connect กับผู้ฟังเลย เพราะมันมันเกี่ยวอะไรกับฉันเขาจะเกิดคำถามนี้ มันเกี่ยวอะไรกับฉันนะครับ แต่ว่าถ้าพูดในสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ย นั่นหมายความว่าการบ้านแรกที่ต้องทำเหมือนอย่างที่ท่านดรทำคืออะไรครับ
เตรียมเตรียมหา
เขาสนใจอะไร อะไรคือสิ่งที่เขาสนใจ อะไรคือสิ่งที่เป็นธงในใจเขา และเราจะ disrupt หรือเราจะแก้ไขเกมนี้ยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่ท่านทำให้เราเห็น เขาต้องการอะไรนะครับ ต่อไปคือว่าเน้นเรื่องสินค้า แต่ว่าสมัยใหม่จะเน้นเรื่องแบรนด์ หรือเน้นเรื่องอะไรรู้ไหมครับ เน้นเรื่องความเชื่อของคุณ หรือเน้นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ตัวอย่างคนหนึ่งให้เห็นว่านักการสื่อสารการตลาดที่ดี หรือนักนำเสนอที่ดีเขา present แบบไหน เราจะเห็นตัวนี้ว่าเขาเน้นเรื่อง belief ที่อยู่ข้างในนะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องที่คุณจะต้องซื้อนะครับ ผมมีโทรศัพท์อันนึงนะครับ ดีมากเลย มีคุณสมบัติเล่นอินเทอร์เน็ตได้ทำนู่นทำนี่ส่งไลน์ได้นะ คุณต้องการอยากจะซื้อสักอันหนึ่งไหม มันมันรู้สึกไม่เกี่ยวข้องกับเขา แต่บอกว่าเราเชื่อแบบนี้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อ ถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะทำอะไรแบบรวดเร็ว เกินกว่าหน้าลูกค้า แล้วอะไรครับ เราขอนำเสนอบางอย่างที่ช่วยเหลือคุณ นี่สองอย่างนี้มันต่างกันเลย ฉันมีโทรศัพท์ที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ คุณต้องการจะซื้อไหม มันต่างกันอย่างมาก คือเรากำลัง connect กับเขาในเรื่องอะไรครับ ถ้าคุณเป็นคนนั้น แล้วถ้าเกิดมันตรงกับกลุ่มลูกค้าที่จะซื้อของเรา เขาจะรู้สึกว่าใช่ฉันเป็นคนนั้น แล้วเขาก็จะซื้อ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันวิธีการ connect กับผู้ฟังเป็นยังไงบ้าง เน้นเรื่องแบรนด์ไม่เน้นคำมั่นสัญญา แต่ตัวนี้คือเน้นคำมั่นสัญญาว่าเรานะครับการันตีอะไรบ้างทำยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ตัวเก่าตัวใหม่ ไม่เน้นตัวช่วย แต่ปัจจุบันในใช้เทคโนโลยีช่วยเยอะไหมครับ เยอะมาก เยอะมากนะครับ เน้นที่คนเป็นหลัก แต่ว่าสุดท้ายคือเป็นไร้รูปแบบเลย ไร้รูปแบบเลย วันนี้เราจะเรียนเพียงแค่การนำเสนอผ่าน PowerPoint หรือจอ แต่การนำเสนอไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีตัวนี้ก็ได้ มันจะมีรูปแบบไหนบ้างล่ะ ที่เราจะทำได้นะครับ นี่คืออันเก่าอันใหม่นะครับ เอาละตัวนี้วัตถุประสงค์เห็นไหมครับ นี่คือแยกออกมาเลยอ่าไม่ต้องจดอะไรมากจดเท่า learning ที่รู้นะครับ มีมีให้มีให้มีให้เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีนะ มีไหมครับรังคุณอาจารย์แต่อย่าเพิ่งแจกอย่าเพิ่งแจกครับนะ มีให้มีให้เรียบร้อยแล้ว มีอยู่ในนี้มีอยู่ในนี้ เอา key learning ที่เราได้ เอาสิ่งที่เราเกิดความคิดสะกิดใจสะกิดความคิดแล้วเฮ้ยตรงนี้เรายังไม่มี ตรงนี้เราน่าจะไปทำดอกจันไว้นะครับนั่นคืออยากให้ทำอย่างนั้นมากกว่า เดี๋ยวตรงนี้ข้อมูลมีให้นะครับ จูงใจเสนอขายขออนุมัตินี่ใช้กับผู้บริหาร สังเกตไหมครับที่ผมให้ติ๊กว่าช่วยเรียงลำดับหน่อยสี่อันดับแรกว่าคุณนำเสนอแบบไหนเยอะที่สุด แต่ส่วนใหญ่ผมไปอ่านไปดูแล้วนะครับ ก็คละคละปนปนกัน อาจจะเนื่องจากลักษณะงานที่ทุกท่านทำนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นเซลล์ ถ้าเกิดเราเป็น เอช อาร์ นะครับ เอช อาร์ ส่วนใหญ่ต้องไปขายไอเดียให้ผู้บริหารเนาะว่าช่วยทำอย่างนี้เถอะเพราะมันส่วนใหญ่ใช้เงินเยอะ <laughs> สวัสดีกองสวัสดิการใช้เงินเยอะนะครับ หรือ Marketing หรือบัญชีหรือการเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่ออธิบายหรือสาธิต เพื่อสอนบรรยายหรือแลกเปลี่ยนความคิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยการแลกเปลี่ยนความคิดบางครั้งเราใช้ตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนที่เราอาจจะส่งมอบงานให้ก็ได้ เวลาคนที่มาทำงานแทนตำแหน่งของเรา และเราอาจจะขึ้นไปตำแหน่งที่สูง แต่นี่เรามีการแลกเปลี่ยนความคิดหรือสอนงานหรือให้บรรยาย หรืออาจจะเกี่ยวเกี่ยวกับรายงานหรือบรรยายสรุปให้เขาฟัง ตรงนี้ก็ใช้บ่อยในเรื่องของวงการราชการก็ใช้บ่อย เพราะมีการเปลี่ยนเก้าอี้กันบ่อย <laughs> ก็ต้องมีการบรรยายสรุปนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะครับ คำถามง่ายๆนะครับ เดี๋ยวสลับไปสลับมาได้นะครับ การที่ผมทำมือแบบนี้ กับการที่ผมทำมือแบบนี้ชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ
ผายมือ
พยายามสังเกตสิ่งที่ผมจะทำให้ดูทั้งถูกและผิดเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้กับอย่างนี้นะครับผายมือดูรู้สึกยังไงครับ
ดีกว่า
รู้สึกดีกว่านะดังนั้นเองเดี๋ยวจะไปพูดในเรื่องของกริยาและการกระทำนะครับโอเคตรงนี้ก็คือเรื่องของรายงานก็จะใช้ คราวนี้เป้าหมายของเรานะครับ ตรงนี้เนื่องจากเป็นเนื้อหานะครับ ก็อย่าขอไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ เป้าหมายของเราก็คือมีเรื่องอะไรบ้างครับ ให้ผู้ฟัง สนใจติดตามประเด็นได้ครบถ้วนสนับสนุนการปฏิบัติตามข้อเสนอเห็นชอบอนุมัติอะไรนี้คือเป้าหมายคืออยู่ตรงนี้นะครับตั้งเป้าหมายให้ชัดก่อน ตั้งเป้าหมายให้ชัด นะครับเริ่มแรกของคนที่นำเสนอส่วนใหญ่ที่พลาดที่ผมเจอแล้วก็ผมก็เป็นเองคืออะไรครับกลัวไม่มีอะไรจะพูดเลยเตรียมเนื้อหาซะอย่างเดียวเลยลืมคิดไปว่าเป้าหมายเตรียมไปเพื่ออะไร นะครับ วันนี้ก่อนจะขับรถท่านรู้หรือยังครับว่าจะขับไปไหน รู้จะขับมาทำงานดังนั้นเองเป้าหมายชัดนะครับเป้าหมายชัดเจนเลยจะขับมาทำงานแต่นี้เริ่มต้นจากเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับ เอาละมันมีประเภทอยู่ แค่นี้นะครับ มีบรรยายสรุปนำเสนอแล้วก็ฝึกอบรมแต่ละอย่างเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่ต่างกันนะครับอธิบายข้อเท็จจริงผู้ฟังเข้าใจสนับสนุน ขายความคิดแผนงานโครงการขออนุมัติผู้ฟังเห็นด้วยและอนุมัติแบบนี้ฝึกอบรมนี่ครับแบ่งออกมาเป็น กลุ่มกลุ่มออกมา grouping ออกมาให้ดูเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ ก่อนที่เราจะพักเบรกนะครับตอนนี้ สิบโมงอีกครึ่งชั่วโมง อยากให้ดูว่าการนำเสนอที่ดีเป็นอย่างไรนะครับ ผมยกตัวอย่างคนหนึ่ง จากคนที่ พูดไม่เก่งสู่การนำเสนอระดับโลกที่คนยอมรับ คนนี้คนนี้เขามีเรื่องเล่าหรือประวัติยังไงบ้าง เชื่อไหมครับคนนี้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เขาเป็นคนที่ถูกเชิญไปงานประชุม แต่เขาเป็นคนที่เก่งมีความสามารถมีไอเดียที่ดี แต่ว่าพูดไม่เป็น ได้แต่นั่งในห้องประชุมเฉยๆแต่สุดท้ายสุดเขาก็ได้แค่แบ่งปันความคิดผมคิดอย่างงู้นคิดอย่างนี้ อีกสิบปีต่อมาในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เขาถูกขึ้นไปนำเสนอเป็นครั้งแรกโดยใส่สูทผูกไทอย่างดีมีสคริปต์วางไว้ตรงหน้ามีโพเดียมตั้งไว้ตรงกลางมีไมค์สองอันมาจ่อปากเขาแล้วเวลาเขาพูดคือเขาก็พูดแล้วก็ก้มหน้าอ่านสคริปต์ตลอดเกา หัวไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าครั้งแรกนะครับเขาถูกวิจารณ์ว่าเป็นการนำเสนอที่น่าเบื่อมากติดสคริปต์ ติดโพเดียมติดไมค์ติดรูปแบบใส่สูทผูกไทติดไปหมดเลยรู้สึกอึดอัดคนฟังแล้วรู้สึกโอ้โหไม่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 ค่อยสนใจเท่าไหร่ ถัดไปอีกสิบปี ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มีคนชมว่าเขานำเสนอดีขึ้น เขาเดินออกมาอยู่หน้าเวทีไม่ต้องมีโพเดียม นะไม่ต้องใส่สูทไม่ต้องผูกไทนะครับแต่ว่าพูดได้ดี แต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าเป็นแบบอย่างที่ดีติดอันดับโลก อีกสิบปีต่อมา คนนี้คนเดียวกันเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ได้ชื่อว่าเป็นนักนำเสนอที่ดีที่สุด เป็นนักนำเสนอที่พูดแล้วคนติดตามพูดแล้วคนสนใจอยากจะฟังพูดแล้วคนเป็นไงครับรู้แล้วว่าคนนี้เก่งจริงๆจนถูกยกระดับว่าเป็นนักพูดที่ดีเป็นต้นแบบของต้นๆของโลกเลย คนนั้นคือใครรู้ไหมครับ สตีฟ จ็อบส์ สตีฟ จ็อบส์ผมอยากให้ท่านดูคลิปวิดีโอนี้ และอยากให้ท่านช่วยนะครับ ทุกคนนะครับ ช่วยวิเคราะห์ว่าสตีฟ จ็อบส์มีข้อดีอะไรบ้างในการนำเสนอ คลิปสั้นๆ เพียงแค่ไม่ถึง สาม นาที แต่ท่านจะเห็นเลยว่าการนำเสนอที่ดีนั้นเป็นยังไงบ้าง ผมจะนำการเสนอที่ดีที่สุดของสตีฟ จ็อบส์มาให้ดู ที่ถูกยกย่องก่อนที่สตีฟ จ็อบส์จะเสียชีวิตไป การนำเสนอนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเจ็ด ก็คือการนำเสนอที่เปิด iPhone ครั้งแรกของโลก อะไรทำให้สตีฟ จ็อบส์ประสบความสำเร็จในการนำเสนอ สามสิบ กว่าปีที่เขาฝึกมา แต่นั้นเองการนำเสนอจึงเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรครับ เป็น journey การ present จึงเป็น journey การฝึก skill จึงเป็น journey เดินทางไปเรื่อยๆ มีผิดพลาด มีถูกวิจารณ์ มีถูกอะไร แต่ว่าขึ้นเวทีเรื่อยๆ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าท่านไม่ขึ้นเวทีเรื่อยๆนะ โอกาสที่จะเสนอเก่งน้อยมาก วันนี้ให้ว่ายน้ำเป็นอ่านหนังสือการว่ายน้ำสักสิบยี่สิบเล่มหมดโลกนี้ ถ้าไม่เคยลงสระก็ว่ายน้ำไม่เป็น นั่นคือสิ่งที่ทุกท่านรู้ เอาละเรามาดูด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีลิงก์ เอ่อ ลิงก์กดแล้วมันมันไม่เข้านะครับ
This is a day
อ่า เสียงเบาๆนะครับ
สุดแล้ว
สุดแล้วใช่ไหมครับ
สุดแล้ว
อ่า โอเค โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ อยากให้ โอเค อยากให้ทุกท่านดูนะครับ ตั้งแต่เริ่ม present นะ ตั้งแต่เริ่ม present เลยนะครับ ว่าเขาเปิดตัวยังไง แล้วก็ present และพูดถึง Product เป็นยังไงบ้าง แล้วเราจะ list ด้วยกันว่าการนำเสนอที่ดีเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับ
This is a day I've been looking forward to for two and a half years. Every once in a while, a revolutionary product comes along that changes everything. And Apple has been, well, first of all, one's very fortunate if you get to work on just one of these in your career. Apple's been very fortunate. It's been able to introduce a few of these into the world. In nineteen eighty-four, we introduced the Macintosh. It didn't just change Apple, it changed the whole computer industry.
In two thousand one, we introduced the first iPod. And it didn't just, it didn't just change the way we all listen to music. It changed the entire music industry. Well, today, we're introducing three revolutionary products of this class. The first one is a widescreen iPod with touch controls. The second is a revolutionary mobile phone. And the third is a breakthrough internet communications device. So, three things: a widescreen iPod with touch controls, a revolutionary mobile phone, and a breakthrough internet communications device. An iPod, a phone, and an internet communicator. An iPod, a phone. Are you getting it? These are not three separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone.
เห็นอะไรไหมครับ เห็นสตีฟ จ็อบส์จ้ะ
This is a day
โอเค อ่าลอง ตอนนี้เรามีทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ท่านใช่ไหมครับ ยี่สิบเจ็ด ท่าน อยากให้หันคุยกันสักกลุ่มละกลุ่มละ กลุ่มละห้าคน ถามว่าสตีฟ จ็อบส์มีอะไรดีบ้างเรื่องการนำเสนอ ลักษณะการนำเสนอที่ดี แค่นี้สามนาทีเนี่ยเห็นเกือบครบเลย เห็นเกือบครบเลยนะครับ งงเลยงงเลยนะครับงงเลย move หน่อยครับ move หน่อยเพราะว่า move หน่อยเห็นอะไรครับ เห็นอะไร เห็นอะไรตั้งแต่แรกที่ผมบอกว่าตั้งแต่แรกนะครับ จนถึงสุดท้ายแค่สามนาทีเท่านั้นเอง list list ออกมาด้วยก็ได้ครับ list ออกมาด้วยก็ได้ครับ นี่จับจับอ่าจับอ่าได้ครับ หรือหรือแถวหลังหรืออ่าครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ลองจับหันเก้าอี้หาอ่าเพื่อนเลยครับอ่าหมุนหมุนหมุนเลยครับหมุนหมุนหมุนเขียนเขียนออกมาเป็นประเด็นเลยครับหนึ่งที่เห็นคือหนึ่งเรื่องอะไรสองเรื่องอะไรสามเรื่องอะไร เขียนออกมาได้เลยครับ
Maybe.
โอเค เอาละผมอยากช่วยทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะได้จำและได้เห็นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พูดไปแล้ว หลายคนแบบว่าเฮ้ยมันตรงเนี้ย ฟังดูแล้วก็จดไปเรื่อยๆนะครับ จดไปเรื่อยๆว่าสิ่งที่ท่านทำเป็นยังไงบ้างนะครับ
I've been looking forward to for two and a half years. Every once in a while, a revolutionary product comes along that changes everything.
And Apple has been, well, first of all, one's very fortunate if you get to work on just one of these in your career. Apple's been very fortunate. It's been able to introduce a few of these into the world. In nineteen eighty-four, we introduced the Macintosh. It didn't just change Apple, it changed the whole computer industry. In two thousand and one, we introduced the first iPod. And it didn't just, it didn't just change the way we all listen to music, it changed the entire music industry. Well, today, we're introducing three revolutionary products of this class. The first one is a widescreen iPod with touch controls. The second is a revolutionary mobile phone. And the third is a breakthrough internet communications device. So, three things: a widescreen iPod with touch controls, a revolutionary mobile phone, and a breakthrough internet communications device. An iPod, a phone, and an internet communicator. An iPod, a phone. Are you getting it? These are not three separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone.
ให้คิดอีกครับ ให้คิดอีก ถ้าพูดถึงการพูดของ สตีฟ จ็อบส์ เปิดตัวยังไง เขานำเสนอยังไง สไลด์เขาเป็นยังไง การยืนเขาเป็นยังไง นะครับ การอะไรครับ connect กับผู้ฟังเป็นยังไง ถึงได้เสียงปรบมือแต่คน คนชอบมากเลย พูด พูดไม่ได้ ไม่ได้พูดตลกอะไรนะ ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ อ่ะ นี่ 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 อ่า ลองคิดดู อ่ะ คิดดูครับ คิดต่อครับ คิดต่อ คิดต่อ อยากให้เห็น อยากให้เห็น เข้าห้องน้ำได้ไหม
ไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเหลืออีกห้านาทีเราต้องรอ
คิดไม่ออกเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ตัวแทนกลุ่ม present นะครับ ตัวแทนกลุ่ม present เนื่องจากว่า นะครับ เป็นการ presentation นะครับ ดังนั้นเองท่านต้องมา present ด้วย เห็นอะไร เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเห็นอะไร